กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะในช่อง สังโฆ Channel ครับมาทุน 25,000 ครับกับ เกมนะครับนะวิถีแห่ง Qilin นะมังกรกินหมี่ของเรานั่นเอง โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะยอมที่ 20,000 นะครับ 20,000 ไม่มาผมจะหยุดแล้วก็จบนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดิน bet สัก bet 21 เลยละกัน เปลี่ยนที่เล่นกันดูหน่อยนะครับมาก็ดูนี้ว่า จะมาจะแตกหรือเปล่าเนาะใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลย เหมือนเดิมครับยอมที่ 20,000 ครับ 20,000 ไม่มาผมก็จะเลิกเล่นละเดี๋ยวไป หาปั้นทุนกับเกมไพ่กันดีกว่านะครับนะอันนี้เอามาหยอดเอาเศษมันมาหยอดเล่นดูนะเผื่อเราจะได้สัก 2-3 พันขึ้นหน่อยนะ อู้ยไม่ติดครับ เคเข้าสวยงาม J มาไหมโอ้โหไม่ติดครับอย่างนี้สวย K มาหน่อย Y แบบ 100% ครับ YY อย่างนี้สวยงามครับผมโอ้โหไหลต่อมา K ช่องแรกโอ้โหไม่ติดครับ ลุยกันยาวๆครับแตกดีบึ้มบั้มซัมเบ้ J ไม่มาครับผม ก็ดูดีเผื่อจะถึง สัก 30,000 ถึงไหม <laughs> เดี๋ยวลองดูกันครับมา ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากคอนเทนต์เกมใหม่ที่ช่องสังโฆ Channel x1 ด้วยนะครับจะจบจากเกมนี้ก็เดี๋ยวไปปั่น ทุนซะหน่อยปั่นทุนซะหน่อยนะ โอเคเอมาครับโอ้โห เกมนี้ถือว่าดีนะถ้ามันแตกทีคือแบบซึมซึมซึมผมชอบเอฟเฟกต์มันมากนะ เกมไอ้มังกรของเราเนี่ยวิถีแห่งมังกรนะครับ โอ้ยคิวไปสวยงามครับ scatter มาขอเข้าดอกเดียวเน้นๆพอเลย โอ้ย เศร้าจริง แต่เกมนี้นะครับ combo ตัวคูณจะค้างไว้นะครับแต่ข้อเสียคือตัวหมุนเราต้องสุ่มเอาเนาะจำนวนการหมุนสิ ก็แต่ละเกมก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับนะขึ้นอยู่กับลูกเล่นของแต่ละเกมผมว่าค่ายนี้เขาดีไซน์เกมมาดีมากๆทั้ง sound ทั้ง วิธีการออกแบบเกมอ่ะไม่ใช่แบบ แตกเหมือนกัน หลักการแตกเหมือนกันเปลี่ยนแค่แบบหน้าแตกเฉยๆเนี่ยโอ้ยมันก็น่าเบื่อใช่ป่ะ ผมว่าเขาฉลาดนะในการทำเกมออกมาแต่ละเกมเนี่ย KJ เข้าสวยครับ อย่างอาแปะนี่ให้มากดหมุนเองนะโอ้ยอันนี้ใครจะเล่นก็เล่นนะผมไม่ค่อยชอบเล่นเลยมันหมุนตันแล้วแม่งเล่นยากอ่ะ เกมแปะเนี่ยโอ้โห ยอมจริง เกมแปะเป็นเกม ที่ไม่รู้ดิถ้าจะแบบปั้นทุนนะเกมแปะไม่เหมาะสมครับแต่ถ้าเกมแปะเล่นทุนหนาๆนี่ผมว่ามีโอกาสนะ เพราะว่า หมุนตันได้อ่ะเอาง่ายๆตัวคูณแล้วก็ จำนวนหมุนนะครับ เกมแปะนี้ผมจะอยู่ห่างๆดีกว่า อีกเกมที่ผมไม่ชอบเล่นนะไอเกมไอ้สามแถวอะ ที่มันเป็นสามแถวนะเกมวัวเงี้ยโอ้ยกินทีคือแบบโอ้โหแม่ง ดูดแบบบึ๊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 บยังไม่ทำอะไรเลยนะ ก็งงเหมือนกันครับก็อย่างว่าเลยครับตัว ตัวช่องในการหมุนมัน3ช่องใช่ไหมโอกาสก็จะสูงขึ้นนั่นแหละมันก็เลยต้องปรับให้แตกยากๆหน่อยแต่นี่มันหลายช่องหน่อยนะครับก็ โอกาสแตกยอมแย้มก็เยอะกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ถ้านั้น3ช่องมันก็ต้องแบบเน้นๆเนาะเข้าทีมันก็ต้องให้หนักประมาณนั้นเนาะ ก็จัดมาครับ เนี่ยกดค้างไปเลยรอไหลอย่างเดียวครับเข้า scatter ผมก็นั่งบ่นไว้เรื่อยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอก <laughs> มาลุยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ แชร์คลิปวิดีโอให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ ยอดวิวผมเพิ่มขึ้นผมก็จะแจกทุกท่านหนักขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากกันด้วยนะโอ้แต่ก่อนนี่แจกแบบโหยไม่อยากจะพูดอะ คนละพันนะ30ท่านนะ 3,000 แจกทีนะครับ บางรอบก็แจ็คพอตคนละ500 3-4 ท่านแรกอะไรประมาณนี้นะ แจกจริงอยู่แล้วครับใครไม่เชื่อก็กดเข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับนะ เอาเป็นว่าก็มาบอกกันไว้จะได้ไม่พลาดนะครับทุกเดือนผมแจกทุนนะครับนะลุยกันต่อครับ10ติดไหมครับอย่างนี้โอ้โหบึ้มๆไปไหลต่อมาครับผมอู้ประกาศ แก้วประกาศแก้วมา ประกาศแก้วมาอุ้ยวายวายซึมซึมครับ ชอบเสียงมันจริงๆเลยโอ้ประกาศโอ้โหช่องแรกก็ไม่เข้าเนาะ 10K ครับสวยเจมาช่องแรก ติดหรือเปล่าครับอย่างนี้ไม่มาครับ ไหลมา โอ้โห ยาวๆกันครับผมจะจบเท่าไหร่ดีอู้อย่างนี้สวยครับคิวโอ้โหไม่ติดครับ ไหลไปหน่อยครับโอ้ยสวยงามครับ YY แบบ 100% ครับผมโอ้โหสวยจริง อีกดอกนึงยังไงต่อโอ้โห กระดุม ให้ผมเรียกว่าอะไรวะ มันคือกระดุมหรือมันคืออะไรวะ ฮะคุณดู มันเรียกว่าอะไรวะแม่งไม่เข้าใจเลยเอาดูดิ มันมีชื่อปะ ผมก็เรียกมั่วไปเลยนะเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้มันไม่มีชื่ออ่ะ <laughs> อันนี้เนี่ยข้องใจจริง เนี่ย FC เรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน ไอเนี่ยกระดุม โอ้โห แต่เต่าทองน่าจะยากนะครับคางคกทองเนี่ย โอ้ คางคกทองน่าจะยากหน่อยนะ เอาลุยกันต่อครับโอ้โหเสียเวลาไปแล้ว ถือว่าเป็นการพักเกมแล้วกัน อุ้ยเนี่ยสวยครับ บึ้มบึ้ม เขมาไม่ติดครับคิวไปก่อนครับคิวมาช่องแรกอุ้ยสวยงามครับอย่างนี้ โอ้แต่ทรงมาไม่ค่อยดีแล้ว FC ไม่ไหวว่ะ ยอมยำที่ 24,000 นานไปแล้วเนี่ย กิน1,000ก็เด้งมา1,000อยู่เท่าเดิมเนี่ยย่ำอยู่กับที่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับยัดเบ็ดไปหน่อยนะครับขอดูอีกนิดนึงเนาะ A37.80 อู้ไหลต่อยาวๆไปครับอย่างนี้โอ้โหยังไม่ติดครับ ยัดไปครับ30ลุยกันต่อครับ จบแตกดีหรือเปล่าครับ ลุยกันต่อ วายติดอย่างนี้สวยงามครับโอ้โหมีลุ้นไหม โอ้ไม่เข้าครับลุยกันยาวๆครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อู้มาเลยครับ มาเลยครับจานยัดไปอีกหน่อย โอ้ย มันแข็งแท้เนาะ วาย scatter แม่งอย่างเกลือเลย ยังไม่ได้พูดถึงว่าเกลือยังไม่ได้เข้าเลยนะครับโอ้โหวายอีกอย่างนี้สวยๆครับ วายอีกดอก 100% ยัดไปดอกนี้ไหลมาอีกไหมครับโอ้โหไม่ติดครับ 24,700 ครับ กดยาวๆไหลยาวๆครับผม มาอุ้ยอันนี้ถือว่าแพงไหมเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มา10เข้าสวยได้วายมา อุ้ยผักกาดทองผักกาดแก้วอู้สวยงามไหลแล้วครับไหลแล้วครับไหลแล้วครับอุ้ยเอทั้งกระดานครับไหลแล้วครับโอเคบึ้มบัมซัมเบ้ ยัดไปอีกหน่อยขออีกสักพันหนึ่งขอเข้า scatter ครับขอเข้า scatter มาดิ มาดิอู้หูแม่งเอ้ยให้หน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหเล่นทุนหนามันก็จะมีลุ้นๆอย่างนี้แหละเพื่อนๆ โอ้แตกแม่งโคตรดีแต่ก็ไม่จ่ายนะ สวยครับไหลอีกหน่อย โอ้โห bet 30แม่ง ยังไม่ไหวนะ เลื่อนซ้ายมาโอ้ไม่ติดครับ เอากระดุมไปขี่มาช่องแรกโอ้โหเน้นๆไม่เข้าครับ10มา สวยครับ เจมาหน่อยครับเคติดโอ้โห scatter โอ้ไม่เข้าครับ ลำไรอยู่แบบ 24,000 อย่างเงี้ยไม่ไปไหนสักทีครับคิวสวยครับอย่างนี้โอ้โหจอติดไปไหลต่อมาโอ้โห scat ไม่มาเลยครับ ไหลต่อกันยาวๆมาช่องแรกมาหน่อยโอ้โหไม่ติดครับ จะมาหรือเปล่าครับเนี่ย10ช่อง3โอ้โห เกินไปจาน ไหลมาไหมโอ้โหไม่มาครับ โอ้มันจบแล้วอย่างนี้ <laughs> มันจบเลยครับอย่างนี้ โอ้โห ปล่อยไหลอย่างเดียวครับปล่อยไหลอย่างเดียว สวยครับเคมา โอ้ไม่ติดครับ โอ้มันล่ำไหลอ่ะมันล่ำไหลมากเลย 24,000 ไม่ไปไหนนะไม่ขยับด้วยโอ้เจไม่ติดครับ เอมาช่อง3บึ้มบึ้มไป10ช่องแรก โอ้ไม่มา ไหลต่อมาครับ สวย ยังไง23,000แล้วครับโดนไป จังหวะนี้ หายไป10ไม่เข้าครับ ผมบอกเลยผมจะยอมที่ 20,000 นะครับนะ ก็นั่นแหละ มันก็ยังไม่มาสักทีเอายัดเบ็ด60เลยครับเผื่อลุ้นเข้า scatter ทีเดียวจะได้ คุ้มค่านะ ไวสวย J ไม่มาครับ สวยงาม Q ช่องแรกโอ้โหบึ้มบึ้มมาหน่อย Q ช่องแรกมาโอ้โหไม่ติดครับ สวยดิ K มาโอ้โหไม่เข้าครับ J ไปครับสวยๆไหลมาอีกมีลุ้นไหมครับโอ้โหจบแล้ว สวยงามครับอย่างนี้วายติดโอ้โหนึกว่าจะบึ้มบึ้มหน่อย โอเคครับ 2,000 ครับดูนี้จบเท่าไหร่ครับ โอ้โหเกินครับจาน J มาครับอุ้ยถือว่าดีครับไหลอย่างนี้10มาไม่ติดครับ มีลุ้นหรือเปล่าครับไหลมาอีกอู้วายสวยครับมาหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ติดครับ 22,000 เอมาช่องแรก ไม่เข้าครับ ไหลต่อมา โอ้โหทั้งกระดาน อ่ะกดจนกว่ามึงจะมาแหละอ่ะบอกเลย ไม่ถึง 20,000 ก็ไม่เลิกครับ ก็ถือว่า ขาดทุนไป 4,000 นะครับเดี๋ยวเราไปปั้นกันต่ออยู่แล้วผมจะไปปั้นเกมอื่นเนาะ ก็ฝากคอนเทนต์เกม X1 ด้วยนะครับ ก็เกมแนวไพ่นะครับโป๊กเกอร์อะไรต่างๆนานาก็จะมีสูตรมีเทคนิคในการเล่นกันอยู่นะครับก็ลุยกันยาวๆครับผม อีก 2,000 ทำไมมันล่ำไหลอย่างวะ ซื้อเลยไหมเพื่อนๆแม่งซื้อเลยดีกว่าผมว่านะ มันล่ำไหลเกินไปละ ซื้อไปเลยครับ bet 12เท่าไหร่900เอา bet 15ดูดิ bet 15อยู่ที่ 1,125 เอาได้อยู่ครับสวยครับจัดไปก็ถือว่าจบเท่านี้พอละ ไม่มาสักทีนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยถ้าเล่นทุนหนาแบบเนี้ยมันถ้า bet สูงๆมันจะไม่ค่อยแบบให้เข้า scatter นะ ไม่รู้เสาไอ้ค่าไอ้เกมนี้มันเป็นไรเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันกลัวเราแตกเยอะหรือเปล่านะ นี่ก็ไม่ทราบนะครับอ่ะก้าวสุดท้ายแล้วครับส่งกันหน่อยก็ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยครับก็ถือว่าขาดทุนกันไปที่ 4,000 นะ ก็เวลาเล่นก็เพื่อนๆก็ลอง limit ตัวเองไว้นะครับว่าเราสามารถ เสียได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะมันจะได้ไม่แบบ เกิดความ ต้องหน้ามืดตามัวในการตามทุนนะครับเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอีกแบบนึงแต่ต้องมีวินัยพอสมควรครับ โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปปั่นเอาเกมอื่นมาได้ครับ อันนี้สายทุนหนานะครับขอกันมาเยอะจัดเลย โอเค ไหลมาอีกหน่อยยังไม่เท่าทุนเลยอุ้ย10อย่างนี้สวยครับคูณ9ยัดไปไหลมาอีกหน่อยครับหวายอีกดอกไหมโอ้โหไม่ติดเลย351ครับ 1,172 บาท โอเคไม่ติดครับ โอ้จบแล้วครับโอเคก็ตัดจบเท่านี้ละกันขาดทุนไปที่ 3,000 กว่าบาทนะครับก็ใครที่ชื่นชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันที่ใหม่